โอเคครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับแนะนำตัวกันครับ
ชื่อเล่นชื่อจักรครับ
จากมาจากจังหวัด
อ่า ฉะเชิงเทราครับ
ใกล้ๆผมนี่เอง
ครับผม
นี่ไปกลับทุกวันเลยนะเนี่ยห้าวัน นะครับ
ครับ
ห้าวัน เอ่อจากนี่เป็นช่างเปิดร้านอยู่ไหมครับโอเค
เปิดร้านอยู่ครับ
ก็มีกิจการอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็ เขากิจการคือขายของอยู่แล้วด้วยครับก็คือขายเครื่องขายแบตขายจอเป็นไงช่วงนี้ขายของไม่ดีหรือเปล่า
ใช่ครับ ก็มีเงียบๆบ้างอา
เงียบนะครับ แล้วก็เจองานก็รู้สึกว่าเสียดาย
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็อยากจะมา
ใช่
เอ่อทำเอง
ครับ
เพราะเมื่อก่อนได้ข่าวว่าส่ง
ครับผม
ก็ส่งก็จะบวกกำไรไปเป็นเปอร์เซ็นต์ไปเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ได้จะไม่เป็นหน่วยเท่าไหร่
ครับผม
รู้สึกเกิดเสียดายนี่ทำไมฉันถึงทำเหมือนเขาไม่ได้ ก็เลยหาที่เรียน
ครับ
ก็เลยหาที่อ่ะก่อนทำนะไปเจอผมตรงไหนมาครับ <laughs> ไปเก็บค่าเงินตรงไหน
คือจริงๆแล้วมันจะมีเอ่อให้เพื่อนช่วยหาให้ด้วยอ่า
อ่าโอเค
เพื่อนก็จะหามาให้หลายๆคนแหละมีหลายเจ้าเลยที่หามาให้เราก็ดูว่าตรงไหน
ครับ
ท่านไหนตรงกับเราที่สุดอ่าเอาที่เรามาเดินทางสะดวกด้วยอะไรด้วยแล้วก็ เอาง่ายๆก็คือคุ้มค่ากับเราที่สุด
อืม
ที่เราจะมาเรียน
พิจารณา
พิจารณาใช่
นะครับหลายหัวข้อ
ใช่
หลายเรื่องทั้งราคาเอ่ยเอ๊ะพวกเก่งจริงไม่จริง
ครับ ครับ
ก็สอนดีไม่ดีก็สอนนานแค่ไหน
ครับผม
ที่เหลือก็ต้องมาวัดละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็วัดว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าเป็นเป็นอย่างที่อาจารย์เขาพูดหรือเปล่าเขาเคยพูดในคลิปผมชอบพูดในคลิปว่าผมสอนยังไง
ใช่ ครับผม
ถ้าได้ฟังเขาจะรู้ว่าผมสอนยังไง
ครับ
คราวนี้พอได้มาเรียนแล้วนะครับผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับที่ได้เสียค่าเรียนแล้วนะครับแล้วได้มาเรียนเนื้อหาในคอร์สของผมที่ผมวางเอาไว้ เนื้อหาสำคัญนะครับที่วางเอาไว้
ครับ
ช่วยเล่าความรู้สึกที่แท้จริงหน่อยได้ไหมให้คนได้รับรู้ว่า พอได้มาเรียนจริงแล้วรู้สึกยังไงบ้างประมาณนี้
อืมอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับบุคคลเลยนะครับคือ อาจารย์สอนดีผมยอมรับเลยว่าอาจารย์สอนดีมาก แต่แต่ทีเนี้ยคืออยู่ที่ว่าคุณจะรับไปได้มากแค่ไหน
ขอบคุณครับ
อืมอยู่ที่อ่า
อืม
อ่ายังไงอะสมองของคุณแล้วแหละคุณจะได้แค่ไหน
จริงๆแล้วคุณโดนบี้มากเลยนะ
ครับ
คุณจะโดนผมไล่ ให้จำให้มากที่สุดเหมือนกัน
ใช่ครับ
ไม่ได้ปล่อยไปแล้วเลยจริงหรือเปล่า
ครับโดนจี้จี้แล้วช็อกช็อตเลยอะไรประมาณนี้
ทีละช็อก แต่สุดท้ายกลับมาได้
ครับกลับมาได้ครับ
กลับมาได้กลับมาได้อย่างแล้วก็ถ้าไม่ได้ร้อยก็ขอสักเก้าสิบแปดสิบก็ถือว่า
ใช่ใช่
ได้
ได้ครับ
แถมจะเปิดโอกาสให้เรียนฟรีได้ด้วย
ใช่ครับไปต่อ
สามารถมาซ้ำเติม
ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวก็ดูกันว่าพอถ้าเกิดอยากจะมาซ้ำก็ซ้ำได้ฟรี
ครับผม
ไม่มีข้อแม้ใดทั้งสิ้นไม่เก็บตังค์เพิ่ม
ครับ ครับ
นะครับไม่เก็บตังค์เพิ่ม และเนื้อหาที่ผมวางไว้กับคุณ เรียนยากไหม
เรียนไม่ยากนะครับเข้าใจง่าย
วันแรกยากนิดนึง
ใช่วันแรกเราต้องปรับตัวนิดหนึ่งเพราะว่าเราไม่รู้อะไรมาเลยเราไม่
ปรับเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์
ใช่เราไม่ใช่ครับ
สำคัญที่สุด การใช้มิเตอร์
นั่นแหละครับ
โอ้โหมิเตอร์นี่คือสำคัญเลย
เราไม่เคยได้ใช้ไม่เคยได้จับ
ไม่เคยรู้จักเขาเลย
ใช่ครับ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รู้จักเลย ไอ ซี ก็ไม่รู้จักเลยไอซีก็ไม่รู้จักเลย
ใช่
ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ครับผม
แล้วก็ใช้เทคนิคในการสอนสอดแทรกกับหนังสือของผม
ใช่
ถ้าเป็นหนังสือแยกเลยนะ ผมบอกเลยไปกันงงนะถ้าเป็นลายเส้นวงจรจะงงกว่านี้
ใช่ครับ
แต่พอผมจัดเนื้อหาให้แล้วนะครับพอใจไหม
ไปดูง่ายกว่าเดิม อ่า ไปค่อนข้างที่ดูง่ายกว่าเดิม
เรียนทั้งในหนังสือแล้วก็เรียนทั้งวงจรตัวจริง
ใช่ครับ
วงจรตัวจริงนี่เลอะเลยนะใช่ไหมครับถ้าไม่จับแยกเนื้อแยกน้ำเนี่ยคุณจะปนกันหมดเลย
ใช่ครับ ดูไม่ออกครับ ผมบอกเลยว่าดูไม่ออกแน่นอนใช่
ใช่ไหมพอพอเรียนไปปุ๊บก็ทำไมเริ่มดูออก
ครับ
แล้วสำคัญคือดูแล้วเอาไปทำอะไร
ใช่ แล้วจะไปเอาใช้ตรงไหน กลับไปตรงไหน อ่า
อ่าเอาไปใช้ซ่อมตรวจเช็คตรงไหน
ครับ
เห็นไหมนี่คือแผนของผม
ครับ
นี่คือแผนของผมนะครับอยากจะบอกเพื่อนๆคนไหนที่กำลังคิดอยากจะเป็นช่างซ่อมเพื่อทำงานเองจบบอร์ดจบงานซ่อมบอร์ดด้วยตัวเองเพื่อได้รับรายได้ที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยากจะชักชวนพวกเขาบ้างไหมเกี่ยวข้องผมเนี่ยเอาเอาช่วยช่วยนะ
เอาจริงๆนะ ผมจะบอกว่าไอ้ที่สิ่งที่คุณไปดูใน YouTube ดูในที่เขาแชร์ให้คุณดูนะ พอคุณมาเรียนจริงอ่ะ บางอย่างมันไม่ใช่นะครับ คุณต้องมาทำความเข้าใจมัน
อืม อืม
คุณต้องมาเรียนรู้มันเอง คุณต้องมาเห็นของจริงเอง
อืม
บางทีมันมีเทคนิคที่เขาไม่บอกคุณนะ
บอกไม่ได้
เออ หรืออาจจะบอกไม่ได้ อ่ะ ไม่บอกไม่ได้ เขาไม่บอกคุณแหละครับ
<laughs>
แต่เชื่อเหอะ คุณมาเหอะคุ้ม ผมว่าคุ้มยังไงต้องคุ้ม
ไม่รู้สึกไม่รู้สึกเสียดายเงิน
ไม่เสียดายเลยครับ
นะหมื่นห้าก็ถือเป็นเงินแต่ถ้ามันทำได้เป็นแสนเป็นล้านมันก็คุ้ม
ใช่ อาจจะไม่ใช่วันนี้ อาจจะไม่ใช่พรุ่งนี้ แต่ต่อไปคุณต้องได้แน่นอน
อืมรุ่นใหม่ๆเราก็พอไหวนะครับเพราะอะไรครับเราเรารู้พื้นฐานวงจร
ใช่
ที่ดีด้วยนะครับที่ดีนะครับว่าเราจะเล่นวงจรยังไงแนวทางไปทางไหน
ครับ
บางวงจรรายชื่อไม่รู้แต่รู้ว่าจะเช็คยังไงถึงไม่รู้ชื่อก็เช็คยังไงว่าลายนี้ดีไม่ดีใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่คือกลเม็ดเคล็ดลับของเราการใช้เทคนิคความคิดแม้แต่อะไรนะการทำงานของวงจรเป็นขั้นเป็นตอนเสมอ
ใช่
เห็นไหมบางทีตัดใจง่ายเฮ้ย ซี พี ยู มันดีแล้วแหละอย่างเงี้ยเดี๋ยวลายมันต้องมาถึงแน่นอนเห็นไหมครับ
ถ้าคุณไม่มาเรียนคุณไม่รู้เลยครับ ว่ามันมายังไง มันจะไปยังไง มันมีกี่ขั้นตอน
ใช่ไหมครับ
คุณจะไม่รู้เลย
เรียนเป็นขั้นตอนง่ายกว่า
ใช่
แล้วก็ซ่อมเป็นขั้นตอนด้วย
ครับ
นะครับก็ขอบคุณท่านจักรมากนะครับที่ไว้ใจนะครับผมได้เป็นเป็นผู้แนะนำดีกว่าเนาะ
ครับ
นะครับเราเราว่าเป็นเอ่อเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมอาชีพนะครับด้วยความจริงใจนะครับหลังจากนี้ไปแล้วคุณก็รู้จักกันละนะครับเราก็จะพากันไปในสิ่งที่เราต้องการ
ครับผม ครับ
คือนะครับสร้างฐานะนะครับไม่ร่ำรวยหรอกอาจจะรวยแล้วไม่รวยก็ว่ากันแต่ที่ได้คือไม่น่าจะอดตาย
ใช่ครับ
<laughs> เนาะเพราะว่าราคาค่าซ่อมมันก็
ค่อนข้างแรงแรง
อืมเนาะแล้วก็รู้สึกว่ายิ่งอยู่ยิ่งซ่อมยาก
ใช่
ใช่ไหม
ถ้าคุณไม่รับ รับหรือเปิดรู้เทคนิคใหม่ๆ
ตาย
คุณตายอย่างเดียว
ถ้าผมนะเทคนิคใหม่อยากได้อะไรโทรถามกิ๊กเดียวได้หมดนะ
ครับผม
จริงพูดจริงๆเลยนะครับผมตรงเนี้ยผมผมว่าผมต้องมีอะไรผิดพลาดแหละมาแก้ปัญหา รุ่นใหม่ๆเอ๊ะไม่แยกบอร์ดมันดับว่ะสิบหกจะไม่แยกกันมันดับ
ครับ ครับ
แต่มาแก้ไขกัน ไปพร้อมกันลุยด้วยกันนะครับจนกว่าเราจะถึงเวลาที่เราจากกันว่าไหนเราก็ไม่รู้แต่วันนี้วันนี้เราได้มาเจอกันแล้วนะครับก็สัญญานะครับว่าน้องจักรเดี๋ยวพี่ไปกับพี่
ครับ
สัญญาด้วยหัวใจ โอเคขอบคุณนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ